โอเคคนที่สี่ครับผมเข้ามาเลย
ไม่อะไรไปปล่อยฟ้าสว่างแล้วไปปล่อยไม่มีอะไร
เฮ้ยเจ๋งปลาละคายเหรอ
นิดเดียวไปปล่อยเดี๋ยวหายว่าสว่างแล้ว
มายืนนี่ อากาศมองกล้อง
เฮ้ยโอ้โห แนะนำชื่อแบบหนักแน่นหน่อย
ตอนนี้ผมตอนนี้ก็อยู่ช่องไม่ได้ไฟนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน3 วัน 2 คืนนะครับลาดพร้าววังหิน71นะครับผม
ไปปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไม่มีอะไรไปปล่อย
ทางด้านซ้ายมือชื่ออะไรครับ ฮะ
บรรยากาศแบบนี้เท่ดี
ตีนะครับผมโอเคตีฉายานะ
ไปปล่อยไปปล่อย
จีนธนาคารโอเคครับทางด้านขวามือชื่ออะไร
เทวดาเยี่ยว
กันลีครับ
กันลีนะครับมาที่ไหน
เดนแมน
ทีมเดนแมนด้วยโอ้ยโอเค
ไปปล่อยครับไปปล่อย
กติกาอะไรครับ สากลนะโอเค นิ้ว3 นาที ไม่ติดให้ทอยนะอย่าหันหลังโอเคเข้ามุม
เอาละครับ8 9 10เตรียมตัวนะผมหาทีมงานได้เลยนะครับ
ใครอยากกินเบียร์ติดต่อที่อาได้เลยครับผม อย่าไปรอเต็มเหนียวไปเลย ดูเชิงกันก่อนนะฮะดูเชิงกันก่อน โอ้ย
มีของนะมีของมีของ
เสื้อดำมีของนะน้องเสื้อดำมีของ
หมดไปแล้วหมดไปแล้วหมดไปแล้ว
โอ้ ยโอ้โหมาดิมาดิ
ค่อยๆทำเดี๋ยวหมดเหลืออีก2 นาทีกว่านะเว้ย
เชิงไม่ดีแต่ใจกูดีว่ะมาดิโอ้โห ตรงไม่ดีแต่ใจกูดีว่ะเฮ้ย ดูนี่มวยตรงดีอะใจดีอะมา เฮ้ย
แวะเติมแล้วค่อยต่อยก่อนเลยเร็ว
เข้าหน่อยเข้าหน่อยเข้าหน่อยไม่มีอะไรมึงก็มาดิ มาดิ มา เข้าไปเลย อย่าไปรออย่าไปดูเชิงเฮ้ยมันไอ้ต้องคิดก่อน
1 ผ่านครับ1 ผ่านขณะนี้เวลาผ่านไป1 ผ่านแล้วนะครับผม
1 นาทีแล้วเร็ว
อย่าจ้องนานเดี๋ยวบานปลายเดินเลยนั่นแหละ บานจริงด้วย ระวังกามย้ายนิดนึงนะ
ชุน
เดินดีๆระวังกามย้ายนะ
คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับเถียงกันในคอมเมนต์มันดีครับ
ขณะนี้เวลากำลังจะผ่าน2แล้วครับ เฮ้ยลื่นหลบเมื่อกี้หลบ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 เฉินเฉินไม่เป็นไรไม่เป็นไรหลบหลบ1 นาทีสุดท้าย1 นาทีสุดท้ายมีอะไรทำมีอะไรทำ1 นาทีสุดท้ายฝนมาสุดท้ายเลยว่ะเลย เอาเลยเสียลุยเลยไม่เสียสวนสวนสวน คุณเชียร์จะขาดรู้สึกว่ามันจะตาย
ปล่อยๆครับไม่มีอะไรปล่อย
ไหวไหม
สุดยอดใจได้มาก
มา
ไม่ได้เข้าข้างใครนะผมพูดตามเนื้อผ้านะฮะ
มาด้วย
ฟ้าใสมาแล้วฟ้าใสมาแล้วตักไว้กูตักไว้กูขวา
แค่ผ่านมาบทแค่ผ่านมาครับฟ้าสว่างแล้ว เอ้ย เอ้ย
สวนสวนเลย
เอ้ยอย่าไปยอมเลย
อีกทีทีนี้สุดท้าย
วัยรุ่นวัยรุ่นไม่ชาติขาว
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ ตัดคิวท้าย เข้าขวาขวาตรงเลยปุ๊บ จะเอาอะไรก่อนเลยหมัดหรือเหล้าก่อน ผ่านนานยังอ่ะ10
เฮ้ยรีบผ่านเนี่ย
9 8 7 6 5 4 3 2 ยก
ขอทิชชู่ด้วยเช็ดขี้มูกเลยเป็นไงบ้าง
อ้าวขณะนี้เข้าร่ม
โอเคครับผมก็ขอบคุณครับผม ไป